สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ หวยลาวพัฒนาจะประกาศผลทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้ว รอบที่แล้วนะครับ ผลออกหกตัว สอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า กับ สี่ สี่ นะครับ แอดจะให้เป็นระบบแบบสี่ตัว แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่หนึ่งกับเก้านะครับ หลักหนึ่งกับหลักเก้า เด่นรูดวิ่งเข้าที่หลักเก้านะครับ แต่ในหลักเก้าไม่มีศูนย์เก้านะครับ เข้าเฉพาะเด่นรูดวิ่งนะครับ เด่นรูดวิ่งเดินดีต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนา ชุด สิบแปด ประตูนะครับ ก็จะมี หลักแปดก็จะมี แปด หก แปด เจ็ด แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า นะครับ แอดจะตัดให้หลักละหกตัว ไปก็จะเป็นหลักเก้านะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำมาใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หลักเก้าก็จะมี เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า นะครับ ไปก็จะเป็นหลักศูนย์ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด เลือกเฉพาะหลักที่เราชอบถูกใจโดนใจนะครับ นำไปใช้ แนวทางหวยลาวพัฒนาชุดสิบแปดตัวก็จะมีสามหลักนะครับหลักแปดหลักเก้าหลักศูนย์นะครับหลักละหกตัว ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่งนะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติ เด่นรูดวิ่ง เข้ามาติดต่อกันหกงวดแล้วนะครับยังไม่พลาดนะครับเด่นรูดวิ่ง เด่นรูดวิ่งแอดให้เด่นรูดวิ่งที่หลักเก้ากับหลักห้านะครับ หลักเก้าก็จะมีเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า หลักห้าก็จะมีแปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้านะครับ แนวทางนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัว ชุดสามตัวแอดจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับสีชุดเด่น ชุดสามตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน สามตัวก็จะมี สี่เก้าสอง เก้าเก้าสี่ สองแปดห้า แปดศูนย์ห้า นะครับสี่ชุดเด่น ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ